สวัสดีครับ สีหมอกนะครับ วันนี้นะครับจะมา เดินออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นเนินเขาที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละครับ อากาศก็ครึ้มๆนะครับ แต่ว่าอากาศดีครับ ประมาณสัก แปดเก้า องศานะครับ ซ้ายมือของผมนี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ พื้นที่เพาะปลูกนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเดือนเมษายน อากาศเขาก็เริ่มอุ่นๆขึ้นมาแล้ว นะครับ เขาก็จะเตรียมพื้นที่เพาะปลูกนะครับ อย่างตรงนี้ก็น่าจะเป็น หญ้าที่เขา ใช้สำหรับ ทำเป็นอาหารสัตว์นะครับ เนี่ยตรงด้านหลังนี่ เขาก็จะเตรียมดินปลูก นะครับ บางปีเขาก็จะปลูกพวก ฟักทองบ้างนะครับ อย่างปีก่อนตรงโน้นเขาปลูกมันฝรั่งนะครับ บางทีก็จะปลูกไอ้ต้นดอกน้ำมัน ข้าวโพด สำหรับ ทำเป็นอาหารสัตว์นะครับ นี่จะเป็นดอก ต้นเชอร์รี่นะครับ เชอร์รี่ป่านะครับ ดอกเขาก็จะคล้ายๆกับ ต้นซากุระเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปยังไอ้ เขา เอ่อหมู่บ้านอีกฟากหนึ่งนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ที่ อากาศค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็จะมี อ่า พื้นที่เพาะปลูกแบบนี้นะครับ เยอะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับวันนี้ ตรงนี้นะครับทุกคน ก็จะเป็นในส่วนของ สวนสำหรับเช่านะครับ สำหรับคนที่เขาไม่มี พื้นที่เพาะปลูกนะครับ เขาก็จะมาเช่าเป็นรายปี นะครับ ก็น่าจะประมาณสัก คนละประมาณ ยี่สิบ ตารางวาถึง สามสิบ ตารางวาเนี่ยนะครับ เขาก็จะมี บ้าน นะครับสำหรับที่พัก นะครับ เขาก็จะมาดื่มกาแฟกันนะครับ ช่วงอากาศดี หรือว่าช่วงหน้าร้อนเขาก็จะมา ทำกิจกรรมปิ้งย่างกันนะครับ รวมครอบครัวกันตรงนี้นะครับ นะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น หอคอยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหอคอย ที่สร้างมาสำหรับ อะไรนะครับ แต่ก็สวยดีเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นใน ส่วนของสวนสาธารณะนะครับ ถ้าอากาศดีๆก็จะมีคนมาออกกำลังกาย มาเดินมาทำกิจกรรมอยู่ตรงนี้นะครับ เดินมาตรงนี้ดอกไม้สวยนะครับ เหลืองๆนี่ก็จะเป็นดอก นี่ครับ นี่จะเป็นดอกฟันสิงโตนะครับ วันนี้เขา ไม่ค่อยบานเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่มีแดดนะครับ ปกติถ้าแดดจัดๆเขาจะบานสวยนะครับ แล้วก็จะมีดอกชนิดอื่นด้วยสีเหลืองๆนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆ เดินเข้ามายังป่าเล็กๆนะครับ นี่ก็จะเจอไม่ว่าจะไปตรงไหนนะครับ ป่าตอนนี้ก็จะเจอแต่ นี่ครับ ต้นกระเทียมป่านี่นะครับ เยอะมาก ปีนี้ก็เก็บไปหลายรอบแล้ว กำลังเริ่มมีดอก นี่ก็จะเป็นต้นดอก แมกโนเลียนะครับ โอ้เขาก็ออกดอกสวยนะครับ ต้นนี้สีขาวครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นสีแดง แล้วก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับ ออกแดงแดง นี่ครับต้นนี้ก็เป็นสีชมพู แต่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งดูดอกเขานะครับ กลีบดอกเขาร่วงสวยนะครับ นี่ใต้ต้น ดอกแมกโนเลียนะครับดอกเขาจะเล็กกว่าต้นเมื่อกี้นะครับ ต้นนี้ดอกสวย ดอกต้นนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ พันธุ์นี้ก็จะเป็น กลีบดอกลักษณะแบบนี้นะครับ เดินขึ้นมาบนเนินเขานะครับ ก็จะเห็น นี่ครับ เนินเขาฝั่งโน้น ก็จะเป็นบ้านเรือนนะครับ เมืองบาเซิลไม่ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนอย่างกับเมือง อ่าเบิร์น ซูริกหรือว่าอินเตอร์ลาเกนลูเซิร์นนะครับ แต่เมืองบาเซิลเขาจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการผลิตยานะครับ บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นที่พักอาศัยซะส่วนมาก อากาศ ข้างบนเขานี้ค่อนข้างเย็นนะครับ ลมแรงแล้วก็แถมมีหิมะตกอีกต่างหาก ตรงนี้ค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่าเราเดินลัดไม่ได้นะครับเพราะว่าเขา ปลูก รู้สึกว่าน่าจะเป็น ถั่วลันเตาหรือเปล่าไม่แน่ใจครับบริเวณนี้ ส่วนมากสวิตก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือเป็นที่โล่งๆนะครับตรงที่ชนบทจะเป็นที่เพาะปลูก โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านก่อนแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้หิมะมันเริ่มตกมาเรื่อยๆแล้วครับ ถึงว่ามันจะไม่ตกเยอะนะครับแต่ว่ามันก็ อากาศเย็นมากนะครับสำหรับบนเขา โอเค วันนี้ก็พาทุกคนมาออกกำลังกายนะครับ ชมธรรมชาติ แถวแถว เมืองบาเซิลนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ